จะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณติดอยู่ในห้างสรรพสินค้ากับฉลามยักษ์ สวัสดีครับ อยู่กับพวกเราช่อง LOMO และวันนี้จะมาสปอยหนังเรื่อง Bait 2012 ให้เสียงภาษาไทยโดยจันทบุรี Cabal Extreme เกม MMORPG สุดคลาสสิก ที่มีระบบต่อสู้การ combo ที่ไม่เหมือนใคร เร้าใจกับระบบ PVP สุดมันสาด skill ใส่กันไม่ยั้ง แจกไอเทมฟรี ไม่มีกั๊กทุกเดือน มารวมเป็นส่วนหนึ่งกับเราได้แล้ววันนี้ที่ Cabal Extreme สามารถลงทะเบียนได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย แล้วเจอกันนะครับ เปิดเรื่องขึ้นมาเราจะได้พบกับจอร์จและลอรี่คู่หู lifeguard ชายทะเลกลับมาเริ่มงานหลังผ่านปาร์ตี้มาอย่างหนักหน่วง ก่อนที่ทั้งสองจะแยกย้ายกันไปทำงานตามปกติด้านตัวของจอร์จเองก็ขอตัวไปหาทีน่าแฟนสาวของเขาก่อนเริ่มทำงานซะหน่อยไม่นานนักสีของน้ำทะเลก็ถูกย้อมไปด้วยเลือดของลอรี่เจ้าหน้าที่ lifeguard ที่ถูกฉลามโจมตีนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวต่อจากนี้จนเวลาผ่านไปนานกว่า1ปีแล้วของการจากไปของลอรี่พี่ชายของทีน่าวันนี้เองจอร์จที่เปลี่ยนงานมาแล้วก็ได้เริ่มงานของเขาอย่างปกติและจู่ๆก็เกิดเหตุมีโจรสาวได้มาขโมยของภายในห้างที่เขาทำงานอยู่แต่แล้วโจรสาวเจมี่นั้นกลับกลายมาเป็นแฟนพนักงานของห้างอย่างไรอันไม่นานผู้จัดการที่มาพร้อมกับรปภ.บ๊อบก็มาเจอทั้งไลอันและแฟนสาวที่อยู่ด้วยกันเขาทนพฤติกรรมของทั้งสองไม่ไหวจึงไล่ไลอันออกจากงานในทันทีส่วนจอร์จก็บังเอิญเจอทีน่าด้วยสภาพของตัวเองที่ไม่น่าดูมากนักภาพก็ตัดไปที่คู่รักที่กำลังจัดหนักจัดเต็มกันในรถของชั้นใต้ดินและที่ข้างๆกันชายสองคนที่กำลังวางแผนทำอะไรบางอย่างก็ได้เริ่มดำเนินแผนการของพวกเขาแล้วทางด้านของเจมี่ที่รู้ดีว่าพ่อเธอที่เป็นตำรวจมาจากการแจ้งเหตุจะไม่จับลูกของตัวเองจึงเดินหนีเขาไปอย่างไม่สนโลกแต่อย่างใดจนติดเป็นนิสัยแย่ๆจนเขาที่กำลังอบรมลูกสาวอยู่ก็เหลือบไปเห็นชายต้องสงสัยจึงรีบตามไปและหวยก็ดันไปออกที่ผู้จัดการห้างที่กำลังถูกโจรข่มขู่เอาเงินอย่างเลี่ยงไม่ได้เขาถูกพาตัวออกไปหาที่เก็บเงินและเหตุการณ์ชุลมุนก็ได้เกิดขึ้นภายในห้างสถานการณ์เริ่มตึงเครียดแทบหยุดหายใจทันใดนั้นเองก็เกิดสึนามิคลื่นยักษ์ขึ้นมามันซัดเข้าถล่มเมืองแถบชายฝั่งรวมไปถึงภายในห้างที่พวกเขาอยู่กันด้วยไม่นานทุกอย่างก็ถูกน้ำทะเลท่วมไปด้วยสมบูรณ์ภายในห้างก็ได้กลายเป็นแหล่งน้ำที่เหลือเพียงแค่ชั้นวางให้ขึ้นอยู่ได้และก็มีผู้รอดชีวิตอีกไม่กี่รายซึ่งบางคนก็อยู่ในสภาพไม่เต็มร้อยบาดเจ็บกันระนาวภาพก็ตัดไปทางด้านชั้นใต้ดินที่น้ำท่วมอย่างกับอควาเรียมคู่รักที่จัดหนักก็ต้องมาติดอยู่ในรถเหมือนตู้ปลาออกไปไหนไม่ได้พร้อมหมาน้อยอีกหนึ่งตัวส่วนไลอันเองก็ยังมีชีวิตอยู่ในรถของเขาและทำการทุบกระจกออกมาได้สำเร็จและก็เริ่มตามหาผู้ที่รอดชีวิตโดยที่มีอะไรบางอย่างในน้ำกำลังจ้องจะเล่นงานเขาอยู่กลับไปยังด้านพวกของจอร์จและคนที่รอดชีวิตขืนอยู่แบบนี้ต่อไปไม่ทำอะไรสักอย่างต้องแย่แน่ๆเลย รอเวลาตายอยู่ดีเพราะอีกไม่นานน้ำก็จะท่วมในห้างนี้ขึ้นเรื่อยๆจนไม่เหลือพื้นที่ให้หายใจได้และการตามหาทางออกก็ได้เริ่มขึ้นโดยคนที่อาสาออกไปก็คือทีน่าสตีเวนและบ๊อบรปภ.ที่รู้จักกับตำรวจนั่นเองไม่นานวัตถุปริศนาที่กำลังเคลื่อนที่ไปมาในน้ำก็ได้ทำให้คนในห้างต่างพากันสงสัยจอร์จที่รู้ดีว่านั่นคงเป็นฉลามจึงเตือนให้พวกทีน่ารีบขึ้นจากน้ำแต่ไม่ทันการบ๊อบที่ออกไปดูทางออกกลับขึ้นไม่ทันถูกฉลามลากไปแดกเป็นรายแรกอร่อยกันเลยทีเดียวเชียวทุกคนได้เห็นเหตุการณ์ถึงกับช็อกเพราะสิ่งที่เจอคือฉลามขาวที่มีความยาวถึง12ฟุตกลับไปยังด้านของไลอันเขายังคงพยายามหาทางออกไปจากที่นี่เดินไปไหนก็เจอแต่สภาพศพของคนมากมายบางคนก็เหลือเพียงเศษชิ้นเนื้อที่กระจัดกระจายด้านของคู่รักจัดหนักที่กำลังคิดจะทุบกระจกออกไปแฟนสาวก็ได้โชว์กลืนเปิดช่องบนหลังคาทำให้แฟนหนุ่มออกมาได้เป็นจังหวะที่เขาเจอกับไลอันเข้าพอดีแต่ก่อนที่ทั้งคู่จะดีใจที่ได้พบกันเรื่องสยองก็เกิดขึ้นเมื่อฉลามขาวโผล่ออกมาทักทายพวกเขาและทำท่าจะพุ่งโจมตีเข้าใส่รถของคู่รักขืนอยู่ในรถต่อไปพวกเขาไม่รอดเป็นแน่ภาพก็ตัดไปยังพวกของจอร์จอีกครั้งผู้จัดการของห้างก็เริ่มสติแตกเพราะเขาอยากจะหนีรอดออกไปจากที่แห่งนี้ส่วนฉลามก็ยังคงว่ายรอบพวกเขาต่อไปซึ่งเป็นที่แน่ชัดแล้วว่าในห้างนี้มีฉลามเข้ามากับน้ำท่วมมากกว่า1ตัวและความซวยก็เพิ่มเข้ามาในรายการเอาตัวรอดอีกอย่างซะแล้วนั่นก็คือมีสายไฟฟ้ารั่วและเมื่อใดที่มันแตะโดนน้ำแล้วก็นรกก็จะมาเยือนพวกเขาใกล้เข้ามายิ่งขึ้นและการที่จะออกไปจากที่นี่โดยไม่ถูกฉลามงาบไปซะก่อนยังต้องคิดหาแผนการออกไปตัดระบบไฟฟ้าอีกด้วยคราวนี้ก็ถึงตาของจอร์จเราแล้วขออาสาที่จะออกไปจัดการระบบไฟเองโดยที่เขาจะทำอย่างไรเพราะมีฉลามยังคงว่ายวนเวียนพวกเขาอยู่ซึ่งแผนก็คือให้คนที่อยู่บนชั้นวางของส่งเสียงให้ดังๆล่อพวกมันไปพอเมื่อปลอดภัยแล้วจอร์จจะออกไปเองแต่มันก็อันตรายอยู่มากเพราะตัวเขาก็บาดเจ็บอยู่จะเป็นการล่อฉลามไปโดยอัตโนมัติสตีเวนจึงลองเสนอแผนการของเขาดูด้านของคู่รักก็ยังทะเลาะกันอย่างเมามันคงจะลืมไปแล้วว่ามีฉลามจ้องจะงาบพวกเขาอยู่ด้านนอกรถหลังการโจมตีของฉลามครั้งที่2รถของคู่รักก็เกิดรอยรั่วจนน้ำเข้าทำให้พวกเขาต้องหาทางหนีออกจากที่นี่ในทันทีฝ่ายชายยังคงตะโกนโวยวายกดดันพูดให้ไลอันมาช่วยเหลือพวกเขาหาอะไรทำเข้าสักอย่างจนไลอันคิดวิธีอย่างหนึ่งออกโดยจะใช้ซากของมนุษย์ที่ตายล่อฉลามนั่นเองกลับไปยังพวกของจอร์จแผนที่สตีเวนพูดถึงก็คือเอาลวดและโครงเหล็กมาทำเป็นชุดรอบตัวเขาเพื่อป้องกันฉลามนั่นเองหลังทำเสร็จจึงเริ่มทำตามแผนการได้อย่างกับหุ่น robot ฉลามขาวเหมือนจะยังสงสัยทำได้แค่สะกิดทักทายไปที่ชุดของสตีเวนเขายังคงเดินมุ่งหน้าต่อไปโดยที่พบเข้ากับศพมากมายทั้งที่โดนสึนามิบ้างทั้งโดนฉลามขาวเล่นงานบ้างเมื่อไปถึงเครื่องจ่ายไฟปรากฏว่าสายอากาศดันยาวไม่ถึงทำให้สตีเวนเลือกที่จะถอดสายออกและการหายใจไปปิดตู้ของระบบจ่ายไฟอย่างเลี่ยงไม่ได้ทางพวกของจอร์จก็ลุ้นเอาใจช่วยอยู่ไม่น้อยว่าสตีเวนจะรอดชีวิตกลับมาและทำตามแผนได้หรือไม่นะจนในที่สุดสตีเวนก็สามารถตัดไฟได้สำเร็จสายไฟฟ้าที่รั่วก็ดับสนิทถือว่า save ไปได้หนึ่งเรื่องแต่แล้วความตายก็มาพรากชีวิตของสตีเวนไปเพราะด้วยน้ำหนักของชุดทำให้เขาว่ายน้ำขึ้นไปหายใจได้ยากจนจมน้ำตุยไปอย่างฮีโร่ นับเป็นการเสียสละที่ยากจะทำใจของทีน่าบรรยากาศของความเศร้าก็ได้มาปกคลุมจนเจมี่ต้องเข้ามาพูดปลอบและให้กำลังใจทีน่าไม่นานโจรปล้นห้างก็ได้เริ่มประดิษฐ์อาวุธขึ้นมาเตรียมเอามาสู้กับฉลามอย่างกับหอกของไกรทองระดับน้ำก็เพิ่มขึ้นมาตลอดเวลากลับไปยังชั้นใต้ดินที่พวกไลอันอยู่แผนการล่อฉลามก็ได้เริ่มต้นขึ้นมันได้ผลฉลามก็มุ่งหน้าไปทางไลอันแล้วคู่รักจัดหนักก็ว่ายน้ำหนีขึ้นไปอยู่บนรถของไลอันได้สำเร็จแต่น้องหมากลับหายไปอย่างไร้วี่แววคงโดนสวบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วกลับไปทางด้านของพวกจอร์จเขานึกแผนการอะไรบางอย่างออกโดยใช้เชือกห้อยกับช่องระบายอากาศและก็เป็นผู้จัดการห้างที่จะอาสาทำมันผูกเชือกและโหนตัวขึ้นไปเข้าช่องท่อระบายอากาศดูเหมือนทุกอย่างจะไปได้สวยแต่ทันทีที่เขาโผล่หน้าขึ้นไปก็จ้าเอตัวเองเข้ากับฝูงปูนับพันตัวทำให้เขาเกิดกลัวขึ้นมาห้อยตรงเตงเกือบตกน้ำเป็นจังหวะเดียวกันที่ฉลามขาวขนาดยักษ์กระโดดงับเขาไปเต็มๆตัวขาดเป็น2ท่อนตุยไปอย่างไร้ค่าอีกหนึ่งรายกลับไปยังด้านคู่รักแฟนสาวร้องไห้เสียใจที่สัตว์เลี้ยงของเธอโดนงาบไปทำให้เธอโกรธฝ่ายชายที่ทำอะไรไม่ได้ไร้ประโยชน์ส่วนไลอันคิดหาทางจะไปประตูอีกฝั่งด้วยเขาจะปีนผ่านทางท่อน้ำไปไม่แน่ใจว่าจะรับน้ำหนักของเขาได้มากน้อยแค่ไหนจนไรอันก็ตัดสินใจที่จะปีนมันไปแต่ก็หมดแรงข้าวต้มร่วงตกลงน้ำก่อนจะถึงรถของตัวเองเขารีบว่ายน้ำไปที่รถในทันทีพวกคู่รักก็รีบช่วยเขาขึ้นมาได้สำเร็จแต่ความซวยเพราะแรงกระแทกจากการโจมตีของฉลามทำให้แฟนหนุ่มตกลงไปในน้ำโดนงาบไปแดอีกหนึ่งรายเหลือเพียงแค่แฟนสาวและไลอันที่ยังคงรอดชีวิตอยู่ทางด้านของพวกจอร์จก็พากันนั่งซึมเป็นส้วมไปตามๆกันเหลือแต่โจรปล้นห้างที่ฮึกเหิมปลุกไฟในตัวเองและคนอื่นๆพร้อมที่จะไฟกับฉลามเขาจะไม่ยอมโดนงาบไปอย่างเด็ดขาดจนแผนการเก็บตะขอเอามาฆ่าฉลามก็เริ่มต้นขึ้นเป็นพ่อของเจมี่ที่บาดเจ็บอาสาจะว่ายน้ำไปเองเจมี่ที่ดูทรงจะไม่ยอมให้พ่อของเธอออกไปเสี่ยงก็เลยชิงกระโดดน้ำลงไปก่อนเลยละกันจนเธอก็สามารถว่ายน้ำไปถึงเคาน์เตอร์ที่มีตะขอห้อยได้สำเร็จ save อย่างหวุดหวิดเกือบขิดไปอีกรายก่อนจะคว้าที่ทุบหมูตีใส่ฉลามที่ตามหลังมาอย่างห้าวหาญขอสักทีดิไอหมอนี่มันต้องโดนแต่ก็ไม่ระคายผิวของฉลามแม้แต่น้อยเลยก่อนเธอจะว่ายน้ำกลับไปร่วมกลุ่มอีกทีด้านของจอร์จก็แอบเนียนไประบายเรื่องราวในอดีตกับทีน่าว่าทำไมความสัมพันธ์ของทั้งสองถึงได้จบลงจากนั้นแผนการตกฉลามก็มาถึงขาหมูที่ใช้ล่อนั้นดันไม่ถูกใจฉลามแม้แต่น้อยเลยมันเป็นผู้ล่ายังไงเหยื่อที่มีชีวิตและดิ้นได้คงจะน่าอร่อยมากกว่าคู่หวงโจรปล้นห้างก็เผยตัวออกมาโดยที่ทุกคนนึกว่าเขาตายไปแล้วจากหน้ากากที่สวมเขามาแต่แรกเขากลับแอบไปถอดใส่ศพคนอื่นแอบเนียนแกล้งปะปนเป็นผู้ประสบเหตุโดยที่ไม่มีใครสงสัยและในตอนนี้เขาก็ได้ใช้ปืนจี้พนักงานสาวคนหนึ่งให้มาเป็นเหยื่อล่อของฉลามแทนและก็ได้ถีบเธอลงไปในขณะที่โจรกำลังเผลอคู่หูโจรสุดฉลาดอีกคนใช้หอกที่เขาทำแทงใส่และก็นำมาเป็นเหยื่อล่อแทนซะเลยสมใจอยากคนที่คิดว่าต้องใช้คนเป็นแต่จุดจบก็คือตัวเองนั่นแหละทุกคนก็ต่างเบือนหน้าหนีภาพเหตุการณ์ที่เห็นตรงหน้ารับไม่ได้เลยหดศาสตร์รัสเซียกันเลยทีเดียวเชียวและแผนการได้ผลตอนนี้ฉลามตัวนี้ติดเบ็ดเข้าให้แล้วกลับไปทางด้านไลอันเกิดปาฏิหาริย์มีจริงหมาน้อยรอดมาได้อย่างไรกันว่ายน้ำกลับมาหาเจ้าของตัวเอง ด่านของพวกจอร์จก็เริ่มพากันลงน้ำกันแล้ว จนเจมี่ได้ยินเสียงเคาะของไรอันที่ส่งสัญญาณมา เธอก็ไม่รอช้าที่จะกลับไปช่วยหวานใจทำให้จอร์จต้องตามไปช่วยอีกแรง ตามคำขอของพ่อของเธอก่อนจะรับพลังจากจูบของทีน่าและมุ่งหน้าพากันไปช่วยไรอันจนทั้งสองโผล่มาเจอฉลามโดยไม่คาดคิดอีกหนึ่งตัว จนหนีไปหลบบนรถของพ่อเจมี่และเป็นจังหวะเดียวกันที่เธอบอกว่าในรถมีปืนเอาละเว้ยมันกันละข่าวนี้เอาให้ระเบิดระเบ้อจัดหนักจัดเต็มจอร์จที่ลงไปค้นหาปืนในรถและเขาก็คว้าลูกซองออกมาได้ reload กระสุนกระโดดลงไปในน้ำสลับบทบาทถึงตาเขากลายเป็นผู้ล่าบ้างแล้ว จอร์จก็ยิงฉลามตายคาน้ำไปเลยดี แล้วก็โผล่ตัวขึ้นมาจากผิวน้ำมาอย่างเท่กลับไปยังพวกในห้างทุกคนพากันไปยังทางเข้าเตรียมตัวหาทางออกกันแล้ว ส่วนโจรปล้นห้างก็กำลังคิดจะลองทำอะไรบางอย่าง เป็นจังหวะเดียวกันกับที่พวกของจอร์จกลับมากันพอดี และนั่นก็คือแผนการของโจรจะปล่อยกระแสไฟฟ้าเพื่อระเบิดเป็นทางออกให้พวกเขาออกไป และขณะเดียวกันโครงสร้างของห้างก็เริ่มจะถล่มลงมาผสมลงเป็นช่วงท้ายสคริปต์ส่วนฉลามที่ติดเบ็ดก็ทำท่าเหมือนจะหลุดออกจากเบ็ดเข้าไปทุกทีโดยแรงที่มหาศาลของมันดิ้นไปดิ้นมาไม่หยุดไม่ยั้งจนมันก็สามารถหลุดออกมาได้สำเร็จจอร์จจึงได้ตะโกนบอกให้โจรปล้นห้างขึ้นมาจากน้ำก่อนที่เขาจะเตรียมพร้อมเปิดสวิตช์การทำงานของระบบไฟ ส่วนจอร์จเองก็เตรียมจะใช้ลูกซองจัดการ แต่ก็เกิดขัดข้องในจังหวะสำคัญซะได้ เขาจึงเปลี่ยนแผนกระโดดขึ้นไปโชว์สเต็ปลีลากายกรรมห้อยโหนตัวเอง และก็หยิบเอาปืน taser ที่เก็บติดตัวมาด้วยใช้มันเล็ง และก็ยิงเข้าใส่ฉลามที่โผล่เตรียมจะงาบเขาไปแดกช็อตมันจนเกรียมกลายเป็นปลากระพงทอดน้ำปลาและก็จมน้ำตายไปในที่สุดพอได้จังหวะแล้วเขาก็ตะโกนบอกให้โจรปล้นห้างเปิดระบบไฟได้ตูมทางออกก็ระเบิดออกมาเต็มคาราเบล ทุกคนก็เริ่มค่อยๆว่ายน้ำพากันออกไปอย่างช้าๆและทั้งหมดก็ออกมาสู่โลกกว้างที่ทั่วทั้งเมืองเหลือไว้เพียงแค่เศษซากปรักหักพังและยิ่งกว่าในห้างเป็นในไหนและหนังก็ตัดจบไปอย่างสวยงาม Cabal Extreme เกม MMORPG สุดคลาสสิก ที่มีระบบต่อสู้การ combo ที่ไม่เหมือนใคร เร้าใจกับระบบ PVP สุดมันสาด skill ใส่กันไม่ยั้ง แจกไอเทมฟรี ไม่มีกั๊กทุกเดือน มารวมเป็นส่วนหนึ่งกับเราได้แล้ววันนี้ที่ Cabal Extreme สามารถลงทะเบียนได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย แล้วเจอกันนะครับ